พูดกันถึงประเทศจีนนะครับ มันเป็นประเทศที่มีข่าวเรื่องการ smuggling หรือว่าการเอาของเถื่อนเข้าออกชายแดนของเขาเนี่ยบ่อยมากเลย เพราะว่ารัฐบาลเขาเองเนี่ยมี regulation ที่ค่อนข้างจะ serious นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎนะว่าห้ามเอานี้เข้า ห้ามเอาอันนู้นเข้า ห้ามเอานี้ออกอันนู้นออกนะครับ ก็เลยต้องมาในฐานะของเถื่อนนะครับ และต่อให้เป็นของที่ถูกกฎหมายนะครับ ก็มีการเก็บภาษี เขาก็มีประวัติอีกว่าเอาเข้ามาทำอะไรเอาออกไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องเอาเข้ามาในช่องทางเถื่อนช่องทางธรรมชาติกันทั้งหลายนี่แหละครับ อุปกรณ์คอมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีตลาดมืดหรือว่า grey market ของเราตลาดสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ยที่ มากหน่อยนะเพราะว่าอุปกรณ์คอมหลายๆอย่างในประเทศจีนมันก็เป็นของที่ภาษีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บางทีเอาเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องไปรายงานด้วย อย่างเช่นเวลาเราเอาเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็ต้องบอกรัฐบาลว่าเอาไปทำอะไรอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ฮะเหมือนว่าจะมีข่าวมาอีกแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้เราได้เห็นมีคนเอาโปรเซสเซอร์เนี่ยยัดเข้าไปในพุงซิลิโคนและอ้างว่าเป็นคนท้องเดินเข้าสนามบินนะครับ ก็ คิดอะไรอยู่อ่ะ <laughs> คือมันเดินผ่าน metal detector ไอ้เครื่องตรวจจับโลหะมันก็ต้องโดนอยู่แล้วป่ะก็โดนไปตามระเบียบนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะครับเอา SSD M.2 เนี่ยพันรอบๆตัวเลยเพื่อที่เดินผ่านด่านศุลกากร จนคนเนี่ยเอามาล้อเลียนเป็นเรื่องตลกว่าพวกมึงคิดอะไรกันอยู่ยังไงก็โดนจับอยู่แล้วนะครับสองวิธีที่ผ่านมานี้ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าประสบความสำเร็จก็คงไม่เป็นข่าวที่เห็นตรงนี้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะเขาก็เหมือนจะมีวิธีที่ advance มากขึ้นนะครับเพราะว่าครั้งนี้ก็โดนจับเหมือนเดิมแต่มันก็ advance มากขึ้นนะประมาณว่าเขาเนี่ยไปเอาโปรเซสเซอร์ CPU ทั้งหลายนะครับยัดใส่ห้องเครื่องรถยนต์ของรถบัสที่วิ่งข้ามชายแดนนะครับเพื่อหลบเลี่ยงเครื่องตรวจโลหะนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง ถ้าคุณไม่ซวยโดนเรียกตรวจเนี่ยก็น่าจะโดนผ่านไปใช่ไหมแบบประมาณว่าเหมือนเราขนยาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่โดนเรียกตรวจหรือไม่มีสายบอกมาก็คงจะแบบเป็นหนึ่งในรถธรรมดาที่ขับผ่านด่านชายแดนไป แต่ว่าอันนี้ดันซวยไงฮะก็ถ้าไม่ซวยก็คงไม่เป็นข่าวนะครับรถคันดังกล่าวเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่กงเบย์พอร์ตนะครับเรียกตรวจเพราะว่าเห็นพฤติกรรมของคนบนยานพาหนะเนี่ยดูมันลับๆล่อๆน่าสงสัยยังไงอยู่นะและพอสแกนผ่านรูปดิจิตอลนะครับก็ทำไมในห้องเครื่องมันมีอะไรแปลกๆว่าไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นก็หยุดรถและตรวจสอบโดยละเอียดนะครับ ตรวจสอบก็แจ็คพอตเลยนะครับ ไปเจอโปรเซสเซอร์ของ Intel ทั้งหมด 780 ตัวนะครับ รวมเป็นมูลค่ามา 137,341 ดอลลาร์นะครับ โดยนั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโปรเซสเซอร์ Intel Gen 12 และก็ Gen 13 เป็นส่วนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของตกรุ่นอะไรด้วยนะครับ เป็นโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ที่มีขายอยู่ในตลาดตอนนี้แหละฮะคำถามต่อมานะครับอ้าวแล้วมึงจะไปเสี่ยงซื้อบนตลาดมืดทำไมทำไมถึงไม่ซื้อเหมือนคนทั่วไป CPU ไม่ได้ผิดกฎหมายนี่ก็ถูกนะครับ อันนี้แต่ผมว่าตอนแรกแล้วไงว่าถ้าสมมติคุณต้องการจะเอาไปทำธุรกิจอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับเรื่องพลังการประมวลผลเนี่ยคุณไปซื้อจากร้าน retail มา 100 ตัว คุณต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ครับ เยอะมากๆนะฮะ และก็แน่นอนนะครับ รัฐบาลก็ต้องรู้เกี่ยวธุรกิจของคุณด้วยว่าคุณเอาไอ้โปรเซสเซอร์พวกนี้ไปทำอะไร คุณเอาเป็น run อะไร รัฐก็ต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกัน และเขาก็อาจจะไม่อยากให้รัฐรู้นะฮะก็เลยเอาตรงนี้แหละฮะไปซื้อของเถื่อนแทนนะครับและไม่ได้มีแค่ CPU นะครับแต่ว่า กราฟิกการ์ดหรือว่า SSD เองก็มีขายกันเกลื่อนเช่นเดียวกันนะครับและราคาโดยรวมก็ถือว่าถูกกว่าหน้าร้านปกตินะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าถูกแบบน่าตกใจอะไรมากนะครับแต่ต้องทราบไปด้วยนะครับว่าฮาร์ดแวร์ในประเทศจีนเนี่ยมีการบวกภาษีไปเยอะยิ่งถ้าคุณเอาไปทำธุรกิจอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองคำนวณต้นทุนถ้าเอามาเยอะๆเนี่ยภาษีที่ถูกหลีกเลี่ยงไปจากเอาของเถื่อนมาใช้เนี่ยก็อาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้นะครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่สำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับว่าให้เอาไปทำอย่างนี้นะเพราะว่าถึงแม้ว่าของที่มันอยู่ตลาดสีเทาตลาดค่อนข้างมืดเนี่ยมันจะเป็นของที่ราคาถูกกว่าจริงนะครับแต่ว่าถ้ามีปัญหาคุณโทษใครอะสมมติคุณได้ CPU ที่มันพังมาหรือว่าคุณได้ CPU ที่มันปลอมมาเป็นแบบเปลี่ยนมาสกรีนฝาครอบกระดองใหม่ว่าเป็นรุ่นที่แพงแต่เปิดมาจริงๆแล้วมันเป็นรุ่นต่ำกว่านั้นนะคุณโวยวายใครได้นะครับถ้าคุณซื้อจากหน้าร้านคุณประจานร้านคุณไปฟ้องสคบของเขาหรือไปทำอะไรก็ได้เลยนะครับเขาก็สามารถสู้กันได้แต่พอคุณซื้อของเถื่อนคุณกล้าฟ้องตำรวจหรอเวลามีอะไรขึ้นมาคุณไปแจ้งแบบแจ้งความหรือว่าเอาผิดคนที่ขายไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณก็รู้อยู่ว่าคุณกำลังทำผิดนะครับแต่ว่าอันนี้สำหรับบริษัทใหญ่ๆพวกนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับแต่คนทั่วไปยังไงก็ตามผมไม่แนะนำนะครับและนี่ก็ตามนะมันเป็นแค่ข่าวสำหรับคนที่โดนจับได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าตลาด Grey Market หรือตลาดมืดหลายๆอย่างในประเทศจีนเนี่ยมันมีใหญ่กว่านี้อีกเยอะนะครับมีจำนวน volume เงินที่เข้ามาเนี่ยหลายแบบพันล้านหยวนเลยก็ว่าได้ต่อปีไม่ได้นับแค่คอมพิวเตอร์นะแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยก็มีเยอะมากในประเทศจีนนะครับแล้วก็ นี่คือแค่ที่โดนจับได้แล้วที่ไม่โดนจับได้อีกเยอะขนาดไหนอะ